สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK นะคะ ในวันนี้เรามานำเสนอให้ชมกับรถทรงสวยๆอีกแล้วค่ะทุกท่าน กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ คลิปรถคันใหม่ๆด้วยค่ะ 119,000 บาท nissan almera ปี 2012 เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี เกียร์ออโต้ มี airbag มี ABS นะคะ รถสวยมากค่ะ ไม่มีชนหนัก ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเกียร์ดีมากๆค่ะ ภายในสวยสะอาดเช่นกันนะคะทุกท่าน รถพร้อมใช้ได้เลยนะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะ แอร์เย็น ภาษีเต็ม เล่มพร้อมโอนลอย ล้อแม็กขอบ 15 ท่อแต่งปลายไดร์ รถขับดี พร้อมใช้งานค่ะ 119,000 บาทนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถเข้าชมตัวรถด้วยตนเองได้แถววัดแดงประชาราษฎร์ จังหวัดนนทบุรีค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนออกเดินทางนัดหมายล่วงหน้า และถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรคุยโดยตรงได้เลยกับผู้ขายค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ